สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนตลอดจนลุงป้าเอาอา หมู่พวก ทุกท่านทุกคนครับ หลังจากห่างหายไป โหหลายโดนอยู่ครับพี่น้องครับ บ่ได้ลงคลิปน่าจะหลายหลายอาทิตย์อยู่ มีพี่มีน้องเพิ่นถามหาถามมาพี่น้อง เอากินนอนทัวเพิ่นว่า บ่ได้เฮ็ดคลิปหรือบ่อย่างนี้ว่าซั่น เฮ็ดอยู่ครับพี่น้องครับ เพราะว่ายังบ่ได้เลิกหรอก ยังเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละครับมีเวลาก็เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดทยอยลงไป เพราะช่วงนี้กินนอนทัวงานหลาย หลายคักเลยทั้งงานนอกงานในงานทุกอย่างครับ มันรัดโตเข้ามา มันก็เลยกลายเป็นว่าบ่มีเวลาที่จะจับไอ้กล้องกล้องเข้ามาถ่ายครับพี่น้องโอ้ยยังเข้าหูดังนะ แล้วก็ คือจะต้องถ่ายทำเองครับบ่ได้มีคนถ่ายให้ก็ตามมีตามเกิดไป หม้องใดที่มีโอกาสได้จับกล้องขึ้นมาถ่ายก็มาทำมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง อันไหนที่บ่มีโอกาสได้จับแบบ มันบ่มีที่จะมีเวลาที่จะจับแบบเอามาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ก็ ก็กลายเป็นว่าต้อง ต้องถ่ายเองเฮ็ดเอง แล้วก็เอามาตัดต่อบางทีก็บ่ได้ตัดต่อหรอกพี่น้อง ก็คือถ่ายเสร็จก็ลงเลยเพราะว่าตัวฮู้อยู่แล้วว่าตัวถ่าย ตัวถ่ายแบบบ่ได้ผิดลิขสิทธิ์บ่ได้ติดอันไหนมาจังซี่ครับบ่ได้เป็นกฎห้ามของชุมชนเขา ก็สามารถเอามาลงได้เลยครับก็จะไวแน่ก็ส่วนมากก็จะบ่ได้ถ่ายอันไหนที่ผิดกฎชุมชนอยู่แล้วครับก็ถ่าย ที่หลักๆก็จะมีถ่ายในสวนในกระชังแล้วก็หน้างานที่เจ้าของเฮ็ดที่กินนอนทั่วเฮ็ดนี่แหละครับผม เอาเว้าแล้วก็จะให้หลายอย่าให้ห่างไปครับพี่น้องครับ พาไปเบิ่งขั้นตอน ฟักไข่ตั๊กแตนก่อนแล้วก็จะเข้าไป เบิ่งในกระชังตัวใหม่เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี่กระชังตัวเก่ากระชังตัวเก่าที่อยู่ในสวนนะพี่น้อง ที่อยู่ในสวนนะครับตอนนี้เขาออกออกไข่เป็นฟักเอาไข่ออกมาฟักใน ในกระชังตัวใหม่ที่อยู่หน้าบ้านนี่ครับพี่น้องครับเอาไปเบิ่งกันรถครับไปเลย นี่ครับพี่น้องครับ มันจะมีขุยขุยข้าวอยู่ครับ พอดีเมื่อเช้านี่กินนอนทั่วเองได้เก็บไข่ ได้เก็บไข่ตั๊กแตนมา นี่ครับพี่น้อง เมื่อเช้านี่ กินนอนทั่วเองเข้าสวนไปก็ดีไข่ตั๊กแตนมาอยู่ น่าจะ สองสามอันนี้นะครับสี่อันนี้ก็ได้หลายเติบเลยนี่ครับพี่น้อง นี่ก็ได้อยู่ หลายร้อยตัวครับ นี่เก็บงวดที่ เก็บงวดที่สี่ที่ห้าแล้วครับพี่น้องงวดที่ห้าเพราะว่าตั๊กแตนมันก็จะเริ่มตายไปแล้วครับ นี่ก็จะเป็นขุยมะพร้าวพี่น้อง กินนอนการฟัก ฟักฟักไข่ของของตั๊กแตนนะพี่น้องกินนอนทัวจะเฮ็ดแบบง่ายๆเด้อมีอันใดก็เอานั่นครับ กินนอนทัวอีกมีขวด นี่นะครับขวดพลาสติกนี่ แบบนี้เลยครับ กินนอนทัวก็ตัดคางสิเลยเนี่ยตัดคาง ตัดคางแล้วก็ เอาน้ำนี่อันนี้จะเป็น เป็นขุยมะพร้าวที่สั่งมาครับพี่น้อง อ่าเอาพร้าวที่ ที่เขาบดมาแล้วครับบดบดเป็นละเอียดทั้งสี่เลยนี่ครับ นี่ นี่นะครับละเอียดทั้งสี่เลย เพราะว่าแต่อันใหญ่ๆนี่ก็เอาออกพี่น้องสาวๆเอาออกเนี่ยครับบางทีก็เขาเฮ็ดมาก็ใหญ่มันหลายเนี่ยตัวก็ เอาใหญ่ไว้ไปใส่อย่างอื่นเอาครับ นี่ครับเก็บเก็บออกสิ นี่ครับ เอ่อเอาน้ำนี่ครับน้ำพรมไปเลยพี่น้อง สีเลยครับ น้ำพรม พรมไปแล้วก็เข้าเข้าให้เข้ากันทั้งสี่ครับ นี่ครับให้มันมีความชื้นนะพี่น้อง อย่าให้มันแห้งครับได้ไข่มันจะบ่ค่อยออก ที่กินนอนทัวลองเฮ็ดเบิ่งหลายอย่างแล้วบ่ว่าจะเป็นกับทราย ทราย ทรายที่กินนอนทัวเองกับมาทำท่าเพาะมาเฮ็ดนี่ครับลองเฮ็ดหลาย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 อย่างเบิ่งครับว่าอันไหนมันจะ work กว่ากัน แต่ก็สู้สู้ยามมะพร้าวบ่ได้ครับยามมะพร้าวดีกว่า นี่ครับผม แบบนี้เลยครับ ก็เนี่ยนะครับ พี่น้อง พอความชื้นมันได้แล้วครับเนี่ยตัวตัวว่ายังไงได้วะติจับแบบนี้เอาเนี่ยครับเนี่ยกำเบิ้งสิครับพี่น้อง นี่เลยครับ มันจะมันจะเกาะเกาะตัวจังซี่ครับแล้วก็จับใส่ไปโลดครับพี่น้องนี่ จับใส่จังซี่โลดครับ นี่เลยครับ กินนอนกินนอนทั่วเองก็จะเฮ็ดจังซี่เลยเอาง่ายๆจังซี่เลยครับ นี่ครับแล้วก็อัดครับ อัด นี่อัดแบบนี้เลย อัดให้แน่นนะพี่น้องอัดให้แน่น เพราะตัวต้องการความชื้นมันซื่อๆครับ แบบนี้เลยครับ นี่เลยครับอัดให้แน่นไว้รดแล้วก็ไข่เอาไข่นะไม่ต้องยังมากมายแล้วครับวางไว้รดครับนี่วางไว้รดวางแบบใดก็แล้วแต่ นี่ครับวางไว้รด วางใส่ยังสี่เลยพี่น้อง นี่ครับ อันไหนที่เป็นกระแตนนะครับ วางใส่ยังสี่ครับ เนี่ยบางทีไข่มันแตกอะเล็กๆน้อยๆก็จับใส่ไปเลยครับ แล้วก็เอาเอาไงคือกันครับโปะ โปะเทิงมาเลยแต่จะไปโกนแห้งเด้อพี่น้อง ตัวเทิงนี่ไม่ต้องโกนแห้งเดี๋ยวเดี๋ยวตั๊กแตนมันดันออกยากครับ ใส่ไปแบบนี้เลยครับ ใส่แบบนี้เราก็เอาพ็อกซี่ครับพ็อกซี่ใส่น้ำ นี่ครับพ็อกซี่ใส่น้ำ ฉีดจังสีเลยครับเนี่ย อมไปเลยครับ โอ้ย เอาเอาที่เป็นไฟๆแล้วพี่น้องเด้อนี่เป็นไฟๆสิครับ ฉีดไปเพราะ อย่าให้เปียกหลายก็ให้ให้พ่อชื้นๆเนี่ยพี่น้องนี่ได้ละ นี่ครับ คือใส่เสร็จเรียบร้อยเลยเนี่ย พร้อมที่จะไปใส่ เอาไปฟักต่อแล้วครับแบบนี้แหละกินนอนทั่วเองจะเฮ็ดง่ายๆครับ จะจะบ่เฮ็ดอย่างยากเลย ถ้าเฮ็ดยากมันก็จะยากนะครับถ้าเฮ็ดง่ายมันก็ง่าย นี่อุปกรณ์เขาอยู่นี่ นี่เสร็จแล้วครับขั้นตอน ฟักไข่ตั๊กแตนครับพี่น้อง ง่ายๆเอาง่ายๆครับวิธีวิธีตัวจะไปเฮ็ดอย่างยาก นี่ คนอู้ตรงอันนั้นต้องมีอันนี้ ตัวมองมองเป็นอุปกรณ์รอบตัวตัวนี้แหละครับ ว่ามีอันไหนที่จะมาประกอบมาใส่ได้ อันนี้ก็ถ้วยอันนั้นเด้นี่พี่น้อง ไอ้ที่ใส่อาหารแมวครับพอดีแมวมันบ่ค่อยอยู่แล้ว กินนอนตัวก็เลยเอามาประยุกต์เนี่ยเอาไว้ใส่งานครับผม เอาเดี๋ยวไปเบิ้งในกระชังกันเลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ เริ่มออกแล้ว นี่มาเบิ้งเลยครับพี่น้องครับ กระซังตัวใหม่ด้วยนะครับซื้อมาใหม่ แต่ในนี้ก็ มันจะเป็นสิบรูดจังซี่เลยพี่น้องเอ้ยง่ายๆเลย รุ่นใหม่ๆนี่เฮ็ดง่ายเพราะมันหยังครับเขาเฮ็ดมาให้พร้อม เขามาเบิ่งข้างในนี่บ่แม่นธรรมดาเลยพี่น้อง ออกแล้วครับสุดออกก็ออกแล้วคุณครับ พี่น้องบ่บ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ครับ ดำๆนี่ครับตัวดำๆนี่ บ่แน่ใจว่าพี่น้องเห็นหรือเปล่าครับมันเนี่ยครับดำๆนั่นคือครับ เพราะว่าเสียงข้างนอกมันจะสว่างกว่านี่ครับ ออกแล้วพี่น้องเพราะว่าตอนนี้กินนอนทั่วเองก็ต้องเอาใบตองมาให้เขาแล้วครับ นี่ ถ้ากระชังนี่กระชังนี่ออกกันนะอยู่ประมาณ สองพัน สองพันตัวบ่ขาดครับ เพราะว่า เยอะโมเมนต์หน่อยนี่ตัวนี้เพาะ นี่ครับพี่น้อง กินนอนทั่วเองจะเฮ็ดแบบนี้เลยครับจะเพาะแบบนี้เลย นี่นี่เป็นล็อตๆนี่นะครับ ตัวเนี้ยล็อตแรกครับที่ขาวๆเนี่ยคือออกแล้วนี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาออกแล้วเนี่ยที่ที่ที่เห็นเป็นตัวนี่ นี่แหละครับคือออกแล้ว แล้วก็มาล็อต มาล็อตนี่ครับผมล็อตนี่ก็เริ่มออกแล้วนี่ครับขาวๆนี่ นี่ล็อตนี่ก็เริ่มออกหลายตัวแล้วมานี่มาอันนี้ครับพี่น้อง แล้วก็มาอันนี้อันใหญ่นี่ แล้วก็ค่อยมาอันน้อย เพราะว่ามันมีหลายตัวพี่น้อง เอ้ยมันมีหลายหลายช็อตครับ แต่ว่ากินนอนทั่วเอง ได้เอามาอยู่ในกระชังเดียวกันครับมามามาฝัก นี่ครับ นี่ครับแม่นทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง แตกซั่วๆแล้วครับมาเซตนี่โมเมนต์น้อยๆละถ้าออกเบิร์ดนี่นะครับ โลตามก็สองพันสามพันตัวครับพี่น้อง นี่เมื่อใดแดงซี่แล้วนะพี่น้อง โบต้องอย่างมากเลยแล้วครับกระจัดจัดให้มันเข้าที่เข้าทางนี่อันนี้ก็เริ่มออกนี่ก็โดดโดดลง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 อยู่นี่พี่น้อง นี่อยู่ในนี่ครับนี่เขาออกด้วยนี่นี่นี่เขาออกมาใหม่เนี่ยครับนี่ นี่เริ่มออกเขาจะโดดลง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 ทีละครับ เพื่อที่ว่าเขาจะไปข้างนอก ตัวก็ ถ้าถ้าออกไม่ได้ก็ค่อยๆไล่นี่ครับนี่ออกแล้วเนี่ยอ่ะ ให้เขาออก ให้เขาออกไปข้างนอกนี่อยู่นี่มันอยู่นี่อีกอีกตัวหนึ่งสองตัวพี่น้องนี่ เห็นไหมครับ ออกไม้ได้เนี่ยนี่ออกไม้ครับ ตัวก็จัดจัดจัดดีๆจัดให้เข้าที่เข้าทางเพื่อที่จะเอาตัวนี้ นี่ครับ ที่ตัวเฮตตะกี้นี่แหละครับพี่น้องใส่ไปน้ำกันอีก นี่เลย พี่น้องทั่วก็วางยังสี่โลครับพี่น้องนี่วางยัง โอ้เขายาก นี่ครับ วางยังสี่รถนี่ที่เฮตตะกี้นี่ จับวางเลี้ยงกันซับลาบเลยตัวใดออกก็ เอาตัวนั้นแหละครับไล่ออกก่อน เดี๋ยว มันไงเราจะนอนทั่วว่าจะเฮ็ดกระชังสั่งกระชังมาใหม่อีกกระชังหนึ่งพอใหญ่ ใหญ่ใหญ่เสร็จปุ๊บ กินนอนที่เองจะไปตักไปใส่กระชัง เพื่อที่ว่า มันมันมันจะบ่ได้อันนั้นกันครับ นี่ ตัวนี้ก็เริ่มเริ่มโดดดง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 อยู่ครับเอาออกไปก่อน นี่นี่ครับ เอาเอาออกไปออกไปออกไปก่อนเร็วเออออกไปโดดออกไป ไข่กำลังออกครับพี่น้องนี่ตัวนี้ก็นี่สองสามตัวตัวนี้พี่น้องอู้หน่อยไป นี่ครับ นี่ครับโดดดงดงดงอ่ะไอ้ ไล่หนอครับพี่น้อง จะได้จะได้ไปกินใบตองครับ อ่านออกไปแล้วตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่ นี่ออกไปเร็วเอ้ย เร็วเออโอ้ เห็ดไหลกระทับ เดี๋ยวก็ตายอีก นี่ครับ มันยังอนุบาลอยู่ครับตอนนี้ ก็บโดดเข้ามือเลยอ่ะอึ๊บ ไข่แตกแล้วครับ กวนไข่เขาแตกแล้ว อ่าเอาไปนั่นแหละ ส่วนนี้เขาจะได้ฟักต่อไปเลยพี่น้อง ปิด ปิดเพื่อที่รักษาอุณหภูมิครับพี่น้องนี่ ปิดไปโลดครับว่าต้องอย่างมากมายหรอกครับเดี๋ยวอุณหภูมิเขาก็เฮ็ดเองนี่จังซี่เลย แล้วก็ แรงหนึ่งก็มาเปิด นี่แหละครับง่ายๆครับพี่น้อง เอาแบบง่ายๆเลย พอนั้นมากอะหุดซิปปิดโลดพี่น้องนี่ ปั๊บ หุดมือเดียวยากอีกพี่น้อง <laughs> นี่ครับจับหูดจังซี่เลย นี่ จับมือเดียวตะกี้นี่ครับมันบ่ขึ้นถ้าเป็นซิปซิปสองตัวอยู่แล้วพี่น้อง นี่หูดนี้ลงมาถ้ามันสูงไปก็หูดตัวนี้ลงมาอีกอย่างสี่เลยนี่อย่างสี่ก็ได้ปิดแล้วครับเรียบร้อย กระช่างนี่ก็ ถ้าออกเบิดนี่ก็ตก ตกอยู่สามพันสี่พันตัวน่าจะได้ครับเพราะว่าไข่ว่าเป็นหน่อยๆเลยรถนี่ไข่ได้หลายครับ นี่ครับผม เดี๋ยว มันใหญ่เราเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ให้น้องในเบิ้งอีกครับ ตาม ที่พี่น้อง อยากหูอยากเห็น อยากเรียนรู้นะครับมีหลายๆคนที่เพิ่นอยากรู้มาเพิ่นมาอยู่ครับ มันเป็นยังไงอยู่นี่ไหมนี่กดกดเก็ดเก็ดเนี่ย ไม้ครับ ไม้มันกดกดเก็ดเก็ดตะกี้นี่ เกิดยังคืนวะ สัญญาณไม้ไม่ค่อยดี นี่ครับผม